สวัสดีครับ ผมวิทยานะครับ วันนี้ก็เป็นตัวแทนของบริษัท SteelMetal แฟคทอรี่นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ได้มาส่งงานอยู่ที่หน้างานนะครับ กองทัพอากาศนะครับ ตรงนี้ก็แถวเขตสายไหมนะครับ ตรงนี้ก็ ผู้รับเหมาก็เป็น คุณสุเทพนะครับ นี่ครับที่กำลังเดินอยู่ เป็นผู้รับเหมางานที่นี่นะครับ ทางกองทัพไทยครับ เราก็ได้ไปวางสเปคตัวนี้ที่กองทัพไทย ก็ เขาเลือกหลายที่นะครับเขาก็ตัดสินใจนะครับ ไว้ใจทางของบริษัทของเรานะครับ เพื่อที่จะ ส่งของสินค้านะครับ มีคุณภาพ ครับ เป็น XS63 ครับจำนวน 137 แผ่นนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สินค้าของเรานะครับ ไม่มีสนิมนะครับ เป็นสินค้าใหม่สับใหม่นะครับ สั่งปุ๊บเราสับให้ใหม่เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สินค้าของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงเหล็กฉีกเหล็กแผ่นเจาะรูตะข่ายถักแผ่นเหล็กลายกันลื่นสติ๊กเกอร์เพจนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือสนใจทำทางเดินนะครับ walkway นะครับ อยากได้สินค้านะครับ อะไรสินค้าทุกอย่างนะครับ เหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ เรามีบริการรับส่งถึงที่ ตอนนี้หน้างานเขาก็ กำลัง เริ่มเชื่อมนะครับเริ่ม ตอนนี้ก็เริ่มทาสีกันแล้วนะครับ ก็ตะแกรงเราก็เริ่มเข้ามาเพื่อที่จะ นำขึ้นไปติดนะครับ เป็นทางเดิน walkway ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สินค้าของเราครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ 063 207 8300 ถึง 5 นะครับ หรือ add ไลน์มาที่ ไลน์ add นะครับ @ นะครับ ตามที่ขึ้นเนี่ยนะครับ @ SteelMetal นะครับ หรือตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะครับ วันนี้ผมก็ ขอจบ การนำเสนอ การส่งงาน XS63 จำนวน 137 แผ่นที่เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ